โยทุกคนอยู่ผม BLACKROCK นะวันนี้เราจะมาพูดถึงบั๊กของ Nubia อีกบั๊กหนึ่งคือนั่นก็คือบั๊กเสียงหายฮะเออคือมันเป็นอย่างเงี้ยครั้งที่สองแล้วสำหรับเครื่องผมนะ สำหรับเครื่องผมนะเสียงแจ้งเตือนเนี่ยมันหายไปนะ ก็มันเคยเป็นอย่างนี้ตอนได้เครื่องมาครั้งแรกแล้วนี่ก็มาเป็นอีกรอบหนึ่งนะฮะอ่ะ กดเพิ่มเสียงไปนะฮะอ่าผมจะตั้งไว้ตอนนี้นะเราจะอืม ชื่อเสียงฮะเอ่ออ่ะเสียงเรียกเข้ารายการปลุก ไม่มีเสียงครับ นี่ครับเปิดเสียงสุดแล้วนะครับไม่มีเสียงครับไม่ได้เปิดโหมดปิดเสียงแล้วฮะอ่าเดี๋ยวพาเข้าไปดูในเสียงเลยแล้วกัน กดสิเออ อ่าเข้ามา หน้าเสียง ระดับเสียงนะฮะ จะจะเห็นว่าผมจะปิดแค่เสียงเพลงเนี่ยไอเสียงเกมเฉยๆนะฮะอาจจะอ่ะจะเปิดฮะ อืม นี่นะเปิดนะเสียงเกมนะฮะอันนี้เสียงมีเดียแหละ เอา โอเคมาฟังอีกรอบนึงว่าเสียงจะออกไหม ไม่ออกเหมือนเดิมครับเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยคือบั๊กของ Nubia วิธีแก้ฮะบั๊กนี้ก็ ฮะรีเครื่องซะ ไม่บอกนี่คุณนึกว่า iPhone จะจะเอ้ย <laughs> นะฮะก็นะฮะมันเป็นเป็นน่าจะเป็นที่ ROM นะฮะแล้วก็ถามว่าเฮ้ยพี่มันเป็นแค่เสียงนี้เสียงเดียวเปล่าครับมันเป็นไม่ทุกเสียงนะไม่ว่าจะเป็นเสียงเอ่อ Messenger ก็จะไม่แจ้งเตือนนะฮะจะไม่ดังนะขึ้นแต่ไม่ดังแล้วก็เสียงเรียกเข้าเสียงโทรศัพท์เสียงข้อความพวกนี้จะไม่ขึ้นจะไม่ดังเลยขึ้นแต่ภาพแต่ไม่ดังแต่เสียงเกมขึ้นปกตินะครับก็ เออนี่คือมุมเหลื่อมของจอ นะก็ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งตอนที่มันเอ่อรีเสร็จแล้วกัน โอเคมันรีเครื่องเสร็จแล้วมา มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะฮะโฟกัสโอเค เข้ามาที่นาฬิกานะฮะอันนี้ กดที่เพิ่ม ชื่อแล้วก็เสียง เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือบั๊กของ Nubia เลยครับบั๊กโดยแท้เลยฮะอย่างนี้ ก็โอเคนะครับก็ฝากไว้สำหรับคนที่จะซื้อ Nubia มาเล่นก็ระวังบั๊กพวกนี้ดีๆฮะก็ ก่อนจะเอาเครื่องไปข้างนอกก็เช็คเครื่องดีๆครับหรือว่าตอนนอนก็อย่าลืมเช็คเครื่องแล้วก็ต้องเป็นคนที่รอบคอบพอสมควรแล้วกันนะที่จะใช้ Nubia ได้นะครับก็โอเคคลิปนี้ก็มาแค่นี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ตั้งแค่กด subscribe ผมบักรอไปแล้วครับบ๊ายบายครับ